ทำไมมาช้าแบบนี้เนี่ย รู้ไหมว่าคุณขวัญเข้ามารอคุณตั้งนาน
บอสครับ ผมว่าโปรเจกต์นี้
คุณครับ ผมว่าโปรเจกต์เนี้ยให้เขาดูแลดีกว่า รับรองนะครับว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ดูเหมือนว่า คุณต่อเขาจะเตรียมตัวมาดี สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ
จะทำยังไงดีเนี่ย จีบใครมาจีบ กลับมาจีบบอสขวัญ เจ้าของบริษัทดูฟิน แล้วแบบนี้ จะทำยังไงต่อดี
บอสขวัญครับ นี่เป็นเอกสารที่คุณต้องตรวจครับ
อ้าโอ๊ยทำไมมันง่วงแบบนี้เนี่ย ดูตอนนี้ก็คงไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่า ถ้าได้กาแฟร้อนๆสักแก้วเนี่ย ก็คงจะดีเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมไปชงให้นะครับ นี่ครับ กาแฟ
ขอบใจจ้ะ โอ้ย ทำไมวันนี้มันร้อนขนาดนี้เนี่ย นี่ขนาดเปิดแอร์นะเนี่ย
เดี๋ยวผมพัดให้นะครับ
นาย พัดเบาๆสิถ้าพัดแรงเนี่ยมันจะหนา
ครับ
โปรเจกต์นี้ยังไม่ผ่านนะ ช่วยเอากลับไปทำใหม่ด้วย
ได้ครับ อ่า เสร็จสักที ฮัลโหลครับบอสขวัญ ตอนนี้ ผมแก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณาช่วยตรวจให้ผมที ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนเนี่ย ผมจะรีบแก้ให้ทันทีนะครับ
อะไรของนายเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยตรวจ
ฮัลโหลครับ บอสขวัญครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ ช่วยตรวจให้ผมทีสิครับ
ได้ เดี๋ยวฉันตรวจให้เดี๋ยวนี้แหละ
ข้างบนซ้ายสุดแก้ฉันด้วย ตรงหน้าสุดท้าย แถวหนึ่งบรรทัดที่3แก้ให้ฉันด้วย
กาแฟครับ
ขอบคุณนะ
คุณง่วงขนาดนี้อ่ะ กาแฟแค่แก้วเดียว ผู้ชายคนนั้นไม่คิดจะเอามาส่งคุณเลยเหรอครับ
ใครเหรอ
มัวแต่ทำงานอยู่เหรอครับ
คนที่บ้านรอกินข้าวอยู่นะ
นั่นไง มาได้ไงครับ ผมไม่กลัวละ ดูแลเขาให้ดีล่ะ คุณจำไว้นะ มีคนที่จะดูแลเขาแทนคุณได้เสมอ
นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย นี่มันน้องชายฉันนะ
อะไรนะ น้องชาย เออ ผมนึกว่าแฟนคุณซะอีก
อ่ะ ของที่ลืม ทีหลังก็อย่าลืมแล้วกันขี้เกียจมาส่ง
ถ้าไม่อยากมาส่งเนี่ย ก็ให้ต่อเขาไปเอาให้ก็ได้
ได้ข่าวว่าเขาเป็นแค่พนักงานไม่เหมาะสมกันหรอกมั้ง นี่ไม่คิดที่จะหาแฟนใหม่เลยเหรอ
ถึงตอนนี้จะไม่เหมาะสมกันเนี่ย พี่คิดว่าอนาคตเนี่ยเขาต้องดูแลพี่ได้ดีแน่นอน คงเป็นเพราะเหตุผลนี้สินะ ที่คุณบอกเลิกฉันอะ คุณช่วยเชื่อมั่นในตัวฉันหน่อยได้ไหม
ผมก็รู้สึกได้นี่ ว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันอะ ถึงผมจะพยายามแค่ไหน ผมก็กลัวว่า
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันรักคุณ
พอได้แล้วมั้งครับ พ่อแม่รอนานแล้วนะพี่ขวัญ ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ได้ครับ
ฉันมาสัมภาษณ์งานบริษัทนี้ไปเรียกบอสเธอมาได้ละ
อ๋อ งั้นลงทะเบียนก่อนนะครับ
อย่าให้ฉันต้องเสียเวลากับอะไรพวกนี้ได้ไหมงี่เง่าชะมัดเลย
ขออภัยด้วยครับ นี่เป็นกฎของทางเรา
ที่ฉันพูดไปเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ พนักงานเคาน์เตอร์นี่ทำไมโง่จริงเลย ฉันจบจากเมืองนอกนะ อย่าให้ฉันต้องเสียเวลาได้ไหม
คุณครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนเนี่ย ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ
ก็ฉันเพิ่งพูดไปหยกๆไง เวลาของฉันเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าฉันไปสัมภาษณ์งานสายเนี่ย เธอจะรับผิดชอบได้ยังไง
สวัสดีครับ มาสัมภาษณ์งานเหรอครับ เชิญลงทะเบียนได้ก่อนเลยนะครับ
อะไรเนี่ย เมื่อกี้ก็คนนึงนี่ก็คนนึง ฉันเพิ่งไล่ไปหยกๆเนี่ยพนักงานเคาน์เตอร์นี่อะไรเนี่ย โง่จริงๆเลย
พนักงานในเคาน์เตอร์ มีผมคนเดียวนะครับ
มันจะมีคนเดียวได้ไงฉันเพิ่งไล่ไปเมื่อกี้เอง ต่อฉันไปเองก็ได้ ฉันขอดูหน่อยสิ <laughs> ตายละ จบมาจากมหาวิทยาลัยนี้เองเหรอเนี่ย กระจอกกระจอก ยังกล้าที่จะมาสมัครงานที่นี่อยู่เนาะ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวซะเลย
วุฒิการศึกษาเนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ประสบการณ์มากกว่านะครับ ที่สำคัญกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง การให้เกียรติผู้อื่นเนี่ย ควรจะมีด้วยนะครับ
นายก็มาสมัครงานเหมือนกันเหรอ ถึงว่าเมื่อกี้ปลอมตัวเป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ กลัวว่าฉันจะได้ตำแหน่งนี้ละสิ
คนต่อไปคุณพลอยค่ะ
ฉันว่านายเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาดีกว่านะ กลับบ้านไปทำกับข้าวให้เมียกินดีกว่า
ไอ้ แบตหมดเลยวะเนี่ย โอ้ เมื่อคืนไม่ชาร์จแน่นอนเลย
ยืมของฉันก่อนก็ได้ค่ะ
นี่เราเป็นคู่แข่งกันนะครับ คุณไม่กลัวว่าผมจะแย่งงานของคุณเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าฉันไม่ได้งานนี้เนี่ยก็แปลว่าความสามารถฉันไม่มากพอไงคะ
ขอบคุณครับ
บริษัทนี้เนี่ยลีลาจริงเลยเนาะ
ถ้าคุณรีบเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียเวลามาสัมภาษณ์งานก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะบอส คุณเองเหรอที่เป็นบอสอะ
หรือว่าคุณ
ทำไม ฉันเนี่ยเด็กจบนอกมีความสามารถก็ตั้งเยอะ
ถ้าเทียบกับความสามารถของคุณเนี่ย การให้เกียรติคนอื่น สำคัญมากกว่าเลยนะครับ คนที่จะได้รับตำแหน่งนี้ คือเขาคนนั้น ไม่ใช่คุณ
แทนที่คุณจะรับเด็กจบนอกแบบฉัน แต่ไปรับอีบ้านนอกแบบนั้นเนี่ยนะ บริษัทนี้คงพัฒนาอยู่หรอก
ผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาจบมาจากไหน จะจบสูง หรือไม่สูง มันไม่สำคัญหรอกครับ ผมให้เลขาของผมสอนงานเขาก็ได้นี่ เชิญคุณออกไปได้แล้วครับ
แล้วคุณจะเสียใจที่คุณไม่เลือกฉัน
คุณออกไปได้ละ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมยืมสายชาร์จ
ยินดีค่ะ
คุณครับ ไม่ต้องรอสัมภาษณ์แล้วหรอครับ ผมรับคุณเข้าทำงาน
แล้วให้ฉันเริ่มงานได้วันไหนคะ?